ป้าไปที่กาฬสินธุ์นี่แหละครับจังหวัดแรกจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมที่จะผลักดันแรงงานไทยในพื้นที่นะครับไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
พัฒนาทักษะความสามารถทักษะภาษาและความรู้วิชาชีพครับ นายประภาสพรหมคำบุตรครับจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยได้ผลักดันความร่วมมือด้านแรงงานระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการซึ่งทางซาอุดิอาระเบียครับมีความพร้อมต้องการแรงงานไทยเป็นจำนวนหลายคนทั้งภาคบริการภาคสุขภาพงานก่อสร้างโดยกรมการจัดหางานครับมีการรับสมัครงานสำหรับผู้ที่สนใจที่จะไปเฮ็ดงานที่ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
ซึ่งถือว่ายังมีให้ความสนใจหน่อยอยู่ตอนนี้นะครับเนื่องจากค่าแรงบ่สูงปานใดทางรัฐบาลก็เลยอยากเจรจาเนี่ยเว้าสู่ฟังว่าอยากสิให้มีการปรับค่าจ้างให้สูงขึ้นนะครับหมายถึงทางซาอุเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากคนไทยนี่มีทักษะความรู้ความสามารถนี่หลายอย่าง รวมถึงทางกระทรวงแรงงานนี่ได้มอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานครับพัฒนาทักษะภาษาและก็ความรู้วิชาชีพต่างๆว่าจะเป็นเนี่ยช่างเชื่อมนะครับช่างนวดแผนไทย
ค่ะ
และการโรงแรมเนี่ยไปฟังเสียงของจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ความสัมพันธ์
ไปฟัง
ระหว่างไทยกับซาอุนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีและก็ทางคณะ รัฐมนตรีหลายกระทรวงนะครับส่วนหนึ่งก็กระทรวงแรงงาน ได้เดินทางไปร่วมกับคณะด้วยซึ่งเมื่อไปแล้วก็มีความมีการเจรจากันในการส่งแรงงานไทยไปทำงาน ที่ซาอุนะครับซึ่งทางซาอุนี่เขาก็มีความต้องการแรงงานไทยของเราเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคบริการและก็ภาคก่อสร้าง ซึ่งภาคบริการนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเช่นว่าภาคด้านสุขภาพอย่างนี้นะครับพยาบาลอย่างนี้เนาะ แต่ว่า เมื่อ เราได้ตำแหน่งจากทางซาอุมาแล้วนะครับทางกรมการจัดหางานมีการประกาศ รับสมัครงาน ทาง คนงานของเรา